กลับมาชมข่าวกันต่อค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 นะคะ ได้ปล่อยรถบรรทุกน้ำสะอาดช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งที่อำเภอห้วยคตค่ะ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พันเอกเดชชัยบุญโสมผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 ปล่อยขบวนรถน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่อำเภอห้วยคตซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งหน่วยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค โดยได้บูรณาการความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอห้วยคตรวม 6 คัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานช่วยเหลือภัยแล้งได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ ซึ่งยังเป็นภารกิจเร่งด่วนของรัฐบาลและของผู้บัญชาการทหารสูงสุดในการช่วยเหลือราษฎรที่กำลังประสบภัยแล้งโดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภค ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 จึงได้เตรียมความพร้อมและเร่งช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียงที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในเบื้องต้น ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 กล่าวว่าในปีนี้คาดว่าจะเกิดภัยแล้งเหมือนเช่นทุกๆปีที่ผ่านมากองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้มอบหมายให้หน่วยงานทหารที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งทางหน่วยได้รับการแบ่งมอบพื้นที่จากจังหวัดอุทัยธานีในพื้นที่ของอำเภอห้วยคตทั้งหมดและพื้นที่อำเภอใกล้เคียงบางส่วนสำหรับการปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำในครั้งนี้นะคะเป็นการเตรียมความพร้อมของยานพาหนะกำลังพลเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อำเภอห้วยคต และพื้นที่ใกล้เคียงช่วยเหลือในการแจกจ่ายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตามความเร่งด่วนและการร้องขอตามโครงการกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมใจช่วยภัยแล้งค่ะ